สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่าน มาพบมาพ้อกันกับบ่าวก้อยขมคนขายรถอีกเช่นเคยนะครับ เอานะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาไฮ่มานาครับ ก็คือจั่งบอกไว้นะครับว่าสิมาพาชมพาเบิ่ง พาชมพาเบิ่งคอกไก่ หรือว่าไก่นะครับ ที่เลี้ยงไว้นะครับ พี่น้องนะครับ ตามมาเลยครับ อันนี้ก็จัดทำอาหารให้นะครับ ผสมอาหารให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิได้เข้าไปเบิ่ง แปลงนี้ก็เป็นปลูกมันเหลืองครับผม ปลูกมันเหลืองไว้ถ้ากินนะครับ คือว่าเอาเป็นแบบพอเพียงนะ พอมีพอกินนะครับผม นี่ปลูกไว้ถ้ากิน ไก่คือกันนะครับ อันนี้ก็เอามาเลี้ยงไว้ถ้ากินไข่นะครับ ก็คือว่า <laughs> มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะพี่น้อง บ้านเฮาก็ได้ เฮาอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทุ่งอยู่อีสานเนาะ การที่เฮาสิอยู่ได้นะครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ โดยที่บ่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายหยังหลายเนาะ เฮาก็ต้องเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ไปล่ะ สำหรับผมมันบ่ค่อยอยากฆ่าจั่งซี้นะ ผมก็เลี้ยงนะ ที่มันบ่ได้ฆ่าจั่งซี้นะ กินไข่กินหยัง เห็นบ่ พอทำมาปุ๊บมันก็ต้อนรับเลยพี่น้อง เฮาก็สิเปิดเข้าไปชมไปเบิ่งกัน ไอ้ถอย ลงไปก่อนนะ มันลงไปมันขี้ดื้อ คุ้นเบิดแล้วครับ ว่ามื้อๆ ก็มาเล่นกับมันนะ เพื่อมันสิได้อารมณ์ดีนะครับ <laughs> บินขึ้นมาอีกแล้ว บ่ฟังแล้ว อีมน ลงไปมน ไปเดี๋ยวนี้ ไป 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 มันคุ้นนะครับ ว่าเฮาอยู่กับมันนะครับ เนี่ย ไป <laughs> โอ้ เดี๋ยวออกคอกแล้วพี่น้อง ไอ้ บ่ว่ามันปล่อยบ่ได้ ยามนี้มันเป็นหว่านข้าวแล้วนะครับพี่น้อง มา ออกคอกก่อน ยามนั้นจั่งออก แล้วไฮ่แล้วนาพุ้นละ ไปลงไป จั่งสิให้ออกนะครับ ก็บ่ได้เลี้ยงแบบขัง ก็ยังอยู่ในฟาร์มเนี่ยครับ เลี้ยงแบบแล้วแต่นะครับ ไก่อารมณ์ดีจั่งซี้นะ ว่าในฟาร์มเขาสิจำกัดพื้นที่มันนะครับ ก็คืออยู่ในกรงแคบๆ เป็นช่องเป็นช่องของไผของมันไป เพราะว่าหยังติ เขาบ่ต้องการให้มันออกมาย่าง เขาว่ามันสิใช้พลังงานหลาย มันสิกินหลายแล้ว มันสิเอาพลังงานพวกนั้น <laughs> มาย่างหาเล่นนะครับ นี่นะครับ ไก่ก็ทั้งหมดนะครับ ผมตั้งใจว่าสิเลี้ยงไว้นะครับ 15 ตัวแรกๆนะครับ แต่ผมไปเอาอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ มันไกล ซึ่งระยะทางผมมันก็ห่างกันประมาณ 60 กว่าโลนะครับ จากบ้านผมไป เล้าฟาร์มไก่อยู่ร้อยเอ็ด อีสานฟาร์ม โดยที่ระยะทางมันไกลแล้วผมไปเอาตอนนะ เป็นความรู้อีกเด้อครับพี่น้อง ก็สิย่างถ่ายภาพบรรยากาศในคอกนะครับ สร้างเองผู้เดียวนะครับ ผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวเลยนะครับ <laughs> ผู้เดียวแขนๆ ด้วยระยะทางที่มันไกลนะครับ แล้วแดดมันร้อนนะครับผม มันก็ตายไปครึ่งหนึ่งครับ แต่เอามา 15 ตัว มันตายไปเจ็ดตัวนะครับ เหลืออยู่แปดตัวนะครับ แล้วก็ผมก็เลยคิดว่ามันบ่พอนะครับ ผมก็เลยต้องไปเอานำคนที่ฮู้จักอยู่ใกล้ๆนี่ อยู่อำเภอปทุมรัฐนี่นะ อยู่บ้านดงสร้าง เดี๋ยวมาเพิ่มอีก 10 ตัว มันก็เลยกลายเป็นไก่อยู่ทั้งหมด 18 ตัวนะพี่น้อง นี่มีแต่ตัวอ้วนๆ มานำเขาตอนแรกจ่อยครับ ตัวมันสิจ่อยมากเลย อันนี้มันกำลังอ้วนออกแล้ว น้ำหนัก คือคนเลี้ยงมันน่ะ นี่นะครับ หน้าผิวพรรณมันก็สิเป็นแบบนี้ สดใส ตอนออกมาเหงาครับ นี่ ผิวพรรณมันก็สิหน้าสดใสเนี่ย มันก็ลีลาเริงครับ เขาเลี้ยงมันแบบว่าอารมณ์ดี มีการเปิดเพลงให้ฟังพร้อมเด้พี่น้อง ทุกเช้าแลงเนี่ย มาสิผมก็เปิดนั่นเนาะ <laughs> เปิดดนตรีนะ บรรเลงพิณอหย่างต่างๆ นะครับ นั่นแหละครับ ตั้งเบิด 18 ตัวนะครับ ตอนนี้ ก็มาเบิ่งว่ามันสิไข่หรือเปล่า <laughs> เบิ่งมันเดินตามนะ ก็ให้กินอาหารนะบ่ขาดแล้ว มันอยากเล่นนำแหม มันมาขี่คอเหยียบบ่าไหล่เฮา ไปเบิ่งกันว่ามันจะไข่บ่ เพิ่งเอามา เขาบอกว่าเลี้ยงไปอีกพุ้นละหลายเดือน เดือน 2 เดือนครึ่งพุ้น เขานะว่า แต่ว่าผมเอามา 3 มื้อไข่เลยไหมพี่น้อง แต่ว่าสิไข่จักโต ไข่ประมาณสามโตเนี่ยมั้ง สองสามโตเนี่ย เพราะว่าไข่มื้อละสองฟอง มื้อละฟองสินะ นี่ ตั้งตรงนี้ ผมจะเบิ่ง ไปเบิ่งกันนะลูก เอา นี่ อันนี้ว่าไข่อยู่หน่วยหนึ่งครั้งนี่ นี่ ก็ถือว่าโอเคนะ ฟองไข่ เดี๋ยวหยิบมาเบิ่งก่อน หลบ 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 อยู่ในเรา <laughs> หลายคักลุงน้อง เนี่ย โอ้ ก็ได้เบอร์ส่ำนี้ก็โอเคแล้วนะพี่น้อง เนี่ย ถือว่าโอเคแล้ว ทางนี้มีหน่วยเดียว ทางนั้นบ่มี ทางไข่เนี่ยแม่สู <laughs> นะครับ นี่แหละครับ มันก็เป็นความสุขนะครับ ถึงว่ามีกับข้าวกับน้ำย่างออกมานะ มันก็อย่างน้อยก็มีไข่แล้ว ตอนนี้อาจสิมีหน่วยสองหน่วยนะครับ ต่อไปบ่แน่นะครับ ก็เก็บเข้าบ้านมื้อละหน่วยสองหน่วยนะพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้ ทางนี้ มีบ่ อ้าว หางนี้ก็มีครับนะ เห็นบ่ มีฟองหนึ่งครับ มีหน่วยหนึ่งนะ หน่วยไข่ก็ถือว่าโอเคนะครับ หน่วยไข่แบบนี้นะครับ อยู่ระหว่างเบอร์ 3 เนี่ยมั้งเนี่ยเนาะ เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ประมาณนั้นนะครับ นี่อารมณ์ดีครับ กับมุ้งก็เฮ็ดเอาเองครับ ตรงพื้นมันนี่ผมสิตีห่างจักหน่อย ไม้มันน้อย ผมก็เลยต้องใส่ตารางตะข่ายเนี่ย เหล็กหุ้มพลาสติก ใส่อยู่สามอันนะ เพื่อให้มันเป็นมีที่ยืนนะพี่น้อง ให้มันมีที่ยืน เพราะว่าไม้มันบ่พอ มันก็เลยห่าง มันยืนยากนะครับ ก็เลยต้องลงทุนตรงนี้ อันละ 100 นะครับ สามอันก็ 300 แล้ว แต่ตรงนี้นะ <laughs> ใส่งบเฮ็ดคอกประมาณทั้งเบิดก็ ซื้อตาข่ายตัวนี้ก็ 450 บาทนะครับ สังกะสีเป็นสังกะสีเก่าที่มันเหลือนะครับ ก็เลยเอามาแอ้ม เอามาเฮ็ด ไม้ก็เก็บเอาตามไฮ่ตามนาเนี่ยแหละ มีกกยูคาก็ตัดเอา <laughs> เนี่ย ตัดเอานำกกยูคานำขอบโครงขอบสร้างไป ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนี่ย ตัวนี้ก็ใส่ผ้าที่มันมีอยู่นะ เอามากางมุ้งออก แล้วก็เอาเสาเนี่ยค้ำไว้เป็นจุดเป็นจุด เพราะว่ามันผืนไง ถ้าเฮาบ่ค้ำแบบนี้ มันจะหนักผ้านะ มันสิย้านครับผม มันสิเฮ็ดให้เชือกหรือว่าลวดขาดนะครับ เวลาลมแรงๆ มาจั่งซี้ก็พอได้อยู่ครับ นะครับ พอได้อยู่ แต่ถ้าเฮ็ดแบบยั่งยืนอีหลีก็ต้องใส่เสานะ เสายึด แต่มันผูกยาวแบบนี้ ลมมันแรง มันมีระยะมันห่าง มันก็สามารถที่จะแรงลมมันกระพึบกระเพื่อน มันก็สิอาจจะขาดได้เร็วเนาะ ก็ให้อีแม่แก้ปัญหาต่อไป <laughs> เพราะว่าผู้เป็นแม่น่ะเพิ่นสิเบิ่งต่อไป <laughs> สำหรับผมอาจสิกลับประจวบนะพี่น้อง ก็ดีใจแล้วครับผมที่ได้อยู่นำไก่ อารมณ์มันก็ดีครับผม เอาเลี้ยงแบบง่ายๆ ซุมนี่เอามาไว้ถ้าเวลาตัวใดนะครับ มันเหงา หรือว่ามันป่วยนะครับ ผมก็สิเอามาขังไว้ในนี่ เพื่อสิเอาทำการรักษาหรือเอายาให้มันกิน ยาที่ใส่ผมกิน ผมใส่มันกินเนี่ย ตอนที่ผมเอามาใหม่ๆ อ่ะ มันเหงานะครับ มันซึมนะครับ มันสิบ่สดชื่นแบบนี้นะครับ <laughs> มันสิบ่หน้าตาเป็นแบบนี้ มันสินอนแล้วเหงาครับ หลับตาหมุยๆ คอตกนะ เข้าไข่แล้วพี่น้อง เข้าไข่แล้ว มันสิบ่ไข่ เออ มันกำลังสิไข่แล้ว เออ แต่มันตกใจมันก็บ่ไข่นะพี่น้อง หลบมันก่อน เดี๋ยวมันเห็น มันอาย <laughs> เดี๋ยวกลัวมันอายครับ <laughs> หลบมันจักหน่อยครับพี่น้อง มันสิอาย มันกำลังเข้าไข่ เออ นี่ แสดงว่า นี่ ออกมาแล้ว เอาอยู่ อยู่ก็ซ่างมัน เดี๋ยวไปมันไข่อีกนะครับ ฮอดไสแล้ว เออ ยารักษานะครับ ผมก็ใส่ยาเฮากินนะครับ คนกินครับ คนเป็นหวัดเป็นไอ ผมก็ เฮากินหยัง ยาพาราเนาะ เออ ยาพารา ผมก็ใส่พาราเซตามอลนี่แหละ คนเฮากินธรรมดา แล้วก็ใส่ยาขับเสมหะ เพราะว่าไก่มันสิเป็นหวัดนะครับ มันจะเวลามันหายใจมันสิดังคอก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 เนาะ ยาขับเสมหะก็คือเป็นเม็ดสีเหลืองๆนะครับ บ่ได้เอามานำครับ อยากให้เบิ่งอยู่ <laughs> ว่าจั่งใด โอ้ มันตอดตีนกัน ยังลูก มันสิเป็นเม็ดสีเหลืองๆ มันสิเป็นยาแก้แพ้นี่ ยาขับเสมหะนี่แหละ มันเขียนไว้อยู่ในซองเป็นของแม่ เออ ในเมื่อเฮาเลี้ยงมันแล้ว เฮาก็เฮ็ดทุกทางอะที่สิให้มันฟื้นกลับมาเนาะ เอาไม้ใหม่มันซึมมันเหงาครับ เออ มันโดนแดดโดนลมรถยอกเนาะ เป็นไข้เป็นป่วยนะครับ ตากอากาศ ลมมันทอจมูกนะ นั่นแหละ เอายาพาราเม็ดหนึ่งกับยาขับเสมหะ แก้หวัดเม็ดหนึ่งผสมกับน้ำขวดประมาณ ขวดลิตรหนึ่ง เออ ขวดลิตรหนึ่งสิใส่บ่เต็มนะครับ สิใส่มันเหลือจากปากขวดมา น้ำก็ประมาณนี้ครับ ให้มันเหลือประมาณนี้แหละ ใส่ยาพารานะครับ ผมก็เอาผสมกันนะครับ ให้มันละลายครับ เฮาก็เขย่าเขย่าให้มันละลายใส่กัน ผมก็เอาใส่ พี่น้องเคยเห็นนั่นยาหยอดตาบ่ นั่นแหละ ผมก็เอาขวดยาหยอดตาเก่าเทออกนะครับ เอายาใส่หั้นในหั้นเพื่อสิได้ทำการหยอดใส่ปากมันง่ายๆ คือจับบีบปาก แล้วก็หยอดใส่ปากมันเลย ก็บ่ได้เอามาคือกัน ว่าแช่ตู้เย็นไว้นะครับ แช่ตู้เย็นไว้ ก็เลยบ่ได้เอามาให้เบิ่งนะครับ หยอดใส่ปากง่ายครับ หยอดเช้าแลงเช้าแลงครับผม หายครับ ไก่หายสดชื่นนี่ กลับมาสดชื่นแบบนี้เลย นี่ โอ๊กเลย นี่ หายครับ มันสิกลับมาขี้ดื้อแบบนี้เลย <laughs> เออ ขี้ดื้อแบบดีใจครับที่มันหายนะครับ ที่มันร่าเริงนะครับ นั่นแหละครับ นี่วิธีของผมนะครับ แต่ว่าผมเป็นมือใหม่ครับ บ่ค่อยได้รู้อีหยังในหลายอย่าง ผมก็เรียนรู้เอา ถามผู้ที่นำฟาร์มที่เพิ่นเลี้ยงนะ มันกำลังเข้าไข่ กำลังสิไข่ กำลังสิเฮ็ดหยัง นั่นแหละ ก็มีความสุขนะ อาหารนะครับ ผมก็ใส่หญ้า ใส่ผักบุ้งนะครับ นะ หญ้าหวานอิสราเอล หรือว่าหญ้าพวกนี้นะ มันก็ชอบมากินนะ ผักบุ้งมันก็กิน พวกนี้มันเป็นอาหารเสริมซื่อๆครับ แต่อาหารหลักเราต้องใส่นะครับ อาหารหลักก็คืออาหารดี อาหาร หัวอาหารน่ะสำเร็จรูปนะครับ ถุงละ มื้อนี้ผมซื้อมาอยู่ 420 บาทนะครับผม 420 บาท ผมก็เอามาผสม นี่ เอามาผสมกับ มีลำ มีข้าวปาย ผักก็เก็บได้ เป็นหยวกกล้วยแหน่ เป็นหญ้าแหน่ หญ้าอิสราเอล เป็นผักบุ้ง เป็นผักโหมแหน่ เป็นบางมื้อก็เปลี่ยนสลับกันไปเพื่อบ่เกิดความน่าเบื่อของมันนะครับ มันก็สิจิกของมันไปเรื่อยๆนะ มันก็สิมากินของมันไปเรื่อยๆนะครับ มันหิวมันก็มาตอดกินนะครับ ให้เฉพาะตอนเช้านะครับ ที่เฮาผสมเอานี่ ให้เฉพาะตอนเช้า แต่ว่าตอนแลงเฮาให้หัวอาหารไปนะครับ ก็เอาไว้สำรองไว้เผื่อมันบ่อยากกินพวกนี้ เผื่อมันอยากกินหัวอาหาร ส่วนมากหัวอาหารก็สิเต็มจั่งซี้แหละครับพี่น้อง มันสิบ่ค่อยกินนะครับ ว่าผมก็ผสมลงในนี่อยู่แล้วเนาะ นี่ ผมผสมหัวอาหารใส่อยู่แล้ว นี่ เห็นบ่ มันก็สิ พวกนี้ก็มีผักโหมนะครับ มื้อนี้เป็นผักโหมนะครับ มื้อวานนี่เป็นหญ้าหวานอิสราเอล มื้อก่อนนี่เป็นหยวกกล้วยนะครับ มีหยวกกล้วย มีผัก แล้วก็หัวอาหาร รำ ข้าวปาย แล้วก็เกลือ กากน้ำตาลนะครับ ผสมนะครับ ผสมให้มันกิน แล้วก็มีเวลาว่างก็ไปเกี่ยวหญ้า เกี่ยวผัก เก็บผักบุ้ง ผักอิหยังต่างๆ ที่เราเห็นนำสวนเนาะ ก็มาหว่านให้มันเป็นอาหารเสริมนะครับ มันก็สิอารมณ์ดี มันก็จิกของมัน เวลามันว่างมันก็มาจิกมากิน <laughs> ก็ถือว่าสุดยอดโอเคนะครับพี่น้องนะครับ ความที่แบบว่า เฮาอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านซื่อๆ เฮาก็หาแนวอยู่แนวกินแนวอยากก็หาตามนี้ครับ ที่เฮาต้องเลี้ยงครับ การลงทุนผมก็ลงทุนไปเติบหนึ่งอยู่ ประมาณครึ่งหมื่นละ เพราะหยังที่เพราะเสียไก่ไปเจ็ดโต นี่ถังน้ำไว้ถ้ามันรองเวลาฝนตกก็ให้มันไหลลง ไหลลงใส่น้ำแล้วบ่ต้องไป ว่าเอาอยู่นาเนาะ บ่ได้อยู่ในบ้านนะ ผมต้องเข็นน้ำออกมาซุมื้อเด้ นะ ขวดน้ำตั้งอยู่ ผมต้องเข็นน้ำออกมาซุมื้อ เพื่อที่เอามาใส่น้ำ ขาดบ่ได้น้ำเลย บอกเลยเด้ว่าไก่ขาดบ่ได้ ถ้าขาดน้ำคือตาย <laughs> เพราะไก่พวกนี้มันมักน้ำ มันจะมักน้ำ มักกินน้ำครับ เห็นไหม น้ำเฮาเนี่ยก็สิ มันก็สิมีคลิปต่อไปอยู่นะครับ เรื่องแนวอยู่แนวกิน เรื่องน้ำ เรื่องน้ำเฮาอยากให้มันดี ผมก็ผสม EM ลงไปจักหน่อยนะครับ หรือว่าซั่นก็ยานะครับ หยอดลงไป เพื่อสิให้มันต้านทานกับโรคนะครับ การผสม EM นี่คือว่าให้มันย่อยง่าย ขี้ง่ายนะครับ ขี้เป็นน้ำพวกนี้นะครับ นี่แหละ ความรู้นิดๆน้อยๆครับผม ประมาณนี้ครับ 18 ตัวนะครับทั้งเบิด มันสิมักย่างตามผมตลอดเลย <laughs> บ่แม่นอยากหยังเด้ มันสิมักมาเล่นนะครับ นี่ครับ อันนี้ นี่เห็นไหม พวกนี้มันขี้เล่นเบิดนี่ นี่นะ มันเล่นนำเฮานี่ ดื้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปนี้ เดี๋ยวก็สิมารีวิวให้เบิ่งอีก ถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง มาเยี่ยมไก่มื้อนี้ มาไฮ่มานาครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ